ผมขอพูดหน่อยได้ไหมไม่ได้ผมมาเจอพวกเขาเลยผมนี่เซ็งจริงๆเลยถ้าไม่ใช่รายการผมไม่มาจริงๆ
อ๋อต้องขอขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหปากดีโธ่
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งใจร้อนครับเรามาคุยมาเคลียร์กันครับไม่ได้มาทะเลาะกันนะฮะ
ป้ามันบอกอยู่แล้ว
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหมพี่เปิด
อ่าเพราะอย่างน้อยสุดก็
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปิดยังไม่หกโมง เดี๋ยวก็เปิดหกโมงแช่ไว้แล้วแช่ไว้แล้ว
อ๋อ
เปิดอะไรเบียร์หรืออะไร
อ๋อทานได้นะแต่แต่อย่าอย่าขี่มอเตอร์ไซค์นะทานได้แต่ไม่ต้องขี่
ครับ ไม่ต้องเลิกเลิกวินก่อนค่อย
ครับผมอ๋ออันนี้จะบอกว่ามาคุยกันเคลียร์กันเพราะคุณทั้งสองคนเนี่ยอาชีพเดียวกันนะฮะ
ดื่ม
อย่าไปเรียกว่าอาชีพอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่
เป็นคนไทยหรือเปล่าคุณมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเออประธานโทษนี่คุณคุณ
ผมมานี่ก็ดีแล้วบุญหัวคุณแล้ว
กูและคนไทยมึงอะจระเข้หรือเปล่า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับมาใจใจร้อนนะโอ้โหคุณนี่รูปร่างไม่น่าใจร้อนเลยเดี๋ยวคุณ
ไอ้ปากดีงี้จะเตะหักกลางเลยนะ
คุณชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่อเราชื่ออะไร
ชื่อสุพัฒน์ครับผมอ๋อทำนะ
คุณสุพัฒน์นามสกุล
ศรีนวลครับผม
ศรีนวลและอาที่บอกว่าเป็นภรรยาของคุณเนี่ยนะฮะ
นี่ครับ
ชื่ออะไรก็ชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเขาชื่ออะไรฮะ
น้อยหน่าครับ
จริงๆชื่ออะไรครับคุณ
ชื่อแนนค่ะ
อ้าว
นั่นไง
ยังไงฮะ
เฮ้ยนอนหนูเหมือนกันเราไม่ชอบคนชื่อแนนแต่เราตั้งชื่อเขาชื่อน้อยหน่าให้ชื่อน่ากินเมียกูไว้
เออ
ไม่ใช่เมียมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นครับใจเย็นอย่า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 
ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือ
อย่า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 
คือมีเขาเรียกคนเดียวน้อยหน่ารู้กันเป็นแฟนกันก็เลยแบบอยาก
อ๋อ
แนนมันเยอะแล้วเขาก็เลยเรียก
แนนหมายถึงว่าเป็นชื่อที่เรามาเปลี่ยนใหม่
ใช
อดีตเราคือ่น้อยนาที่รู้จักกับเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อ๋อที่ชื่อน้อยนาเพราะว่าหัวเขาจะคล้ายน้อยนาอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม สมัยก่อนสมัยก่อนสมัยก่อนครับโอ้โหคุณนี่ใจร้อนจริงๆนะคุณไม่น่าอยู่ถึงทุกถึงทุกวันนี้เลยครับคุณเนี่ย
โอเคครับผมผม โอเคครับ
คุณสุพัฒน์ครับ
ครับผม
วันนั้นที่มีเรื่องมีราวกันในคลิปวิดีโอเนี่ยเกิดจากอะไรครับเกิดจากอะไร
คือวันนั้น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วคุณคุณ
สวัสดีครับ
ครับผม
คือวันนั้นมึงเข้าใจเลยเหรอครับ
เห็นในคลิปผมเข้าใจแล้ว
โอเคครับ
ว่าคุณโดนล้อมไว้ล้อมหน้าล้อมหลัง
ใช่ครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ต้องถามเขาก่อนว่าเพราะอะไรเขาทำอย่างนั้น
มากครับ ขอบคุณมากครับที่ทำตัวเป็นกลางมากขอบคุณครับ
อ่า ครับขอบคุณมากครับอ่าคุณคุณชื่ออะไรชื่อ
ฟังครับ
สวัสดีครับผมมงคลกิจครับ
ทำไมไม่ใส่แว่นนะฮะ
ถ้าใส่ทำไมผมไม่ได้ใส่ตาสั้นผมมงคลกิจจิตหงุดเงี้ยวครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อคนละกิจกันคนละกิจกัน
ครับผม
มงคล
กิจ
กิจ
จิตหงุดเงี้ยว
จิตหงุดเงี้ยว
ครับ
คุณมีอะไรหงุดหงิดฮะในใจเรามีไหมไม่มีนะ
อ๋อนี่เป็นนามสกุลเก่าของคุณพ่อ
จิต หงุดเงี้ยวเอาละครับคุณชื่อ
เอามาผสม
มงคลกิจจิตหงุดเงี้ยว
จิต ครับผม
เพื่อนคุณละเพื่อนคุณบ้างละเนี่ย
ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็นึกชื่อไว้ยังน่าจะมี
นึกแล้วผมผมมีครับผม
โอเคครับผม
อ่ะคุณชื่อว่า
เจ็ดเจ้าเจ้า
คล้ายๆครับ
มันเบามากมันเบามาก
เจ็ดเจ้าเจ้าผมเจ้าเจ้าที่ไหน
เขาเขาชื่อนี้จริง
อ๋อชื่อคุณ
ชุดนี้ครับ
ๆเมาแล้วเจียวจ้าว
เออ เรา
ด้วยฉายา
เดี๋ยวจะวันนี้คุณเอาแม่มาด้วยเปล่าครับ
เดี๋ยวทำไมล่ะฮะเพราะอะไรฮะ
ฮะ
ทุกครั้งก็ต้องเอาแม่มาด้วยครับ
คนบ้าอะไรเอาแม่มา
มันนั่น มันนั่นเจี๊ยบเจี๊ยวจ้าวคนละคน
คนละคนเออ
อย่าไปยุ่งกับเขาว่า
ไอ้คุณ
นั่นคนละคนนะครับผม
คุณพิธีกรทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
คือถ้าหากพูดไม่เกี่ยวกับในเรื่องของเรานะฮะเราต้องทำโทษ
ขออีกที
เคลียร์เรื่องผมให้จบก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
ท่านจะได้รับความสนุกความฮาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นช่อง Rightcomedy ครับอย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่ด้วย Rightcomedy ของเรารับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ